สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด และก็ญาติธรรมหลายๆท่านที่เข้ามาฟังใหม่ๆนะคะ ก็ เมื่อวานลงคลิปไปแล้วทีเนี้ยมีคุณเจมบอกว่าคุณนาฏวันนี้วันพฤหัสนะ ลงคลิปวันพฤหัส พอดีอาทิตย์หน้าเราจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะหยุดแล้วก็เราจะไปอยู่ที่สวน เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะแล้วทีเนี้ยก็ที่สวนมันอัดคลิปมันไม่ค่อยแบบ คิดว่ามันไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเสียงมันสถานที่มันโล่งค่ะ สถานที่มันโล่งแล้วทีเนี้ยมันอัดคลิปอาจจะไม่ค่อย เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีเราก็เลยไม่อยากอัดคลิปที่สวนแต่ถ้าเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าถ้าอัดคลิปที่สวนได้เราก็จะอัดคลิปที่นั่นเพราะว่าเราจะไปอยู่ที่นั่นประมาณเกือบ วันนี้จนถึงวันจันทร์หน้านะคะวันนี้วันศุกร์จนถึงวันจันทร์หน้าเราจะไปอยู่ที่นั่นเลยและทีเนี้ย เราก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้อัดคลิปเรารู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมาอัดคลิปให้หลายๆท่านฟัง ต่อเนื่องกันไปยาวๆก่อนบางคนอาจจะฟังแทบไม่ทันเลยว่าเอ้ยอัดลงบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีบางคนบอกว่าคุณนาฏคะอัดทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังเนาะก็แค่มายิ้มให้ <laughs> เป็นกำลังใจแค่มายิ้มให้ส่งรอยยิ้มให้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ เมื่อวานวันก่อนเรามีคำถามนะแต่ว่าเมื่อวานเรามาอัดคลิปเราก็ลืมบางคำถามนะคะเดี๋ยวเราจะเอามา เล่าให้ท่านฟังที่เขาถามเข้ามาเราก็จะมาตอบตรงนี้นะแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ที่ หลายท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ คนที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วเนาะปฏิบัติต่อเนื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ย โอเค ก็ มีหลายเรื่องที่เมื่อเช้าเห็นมีคนคนหนึ่งมาเขียน หลังบ้านนะคะเขาแบบมาแชร์เรื่องที่เขาแบบ ผ่านมาที่เกี่ยวกับเขาเพราะว่า ญาติเขาเสียแล้วเขาแผ่ให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเลยเมื่อเช้าฟังหลวงตามา มี ที่เขาถามคำถามนะคะมีลุงคนนั้นที่ถามคำถามน่ะ จากหลวงตาดิฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันมีหลายคลิปมากเลยที่มีคนเข้ามาถามดิฉันแล้วทีเนี้ย ทั้งหลังไมค์แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นกรณีแบบเนี้ยค่ะ เราก็ลืมพูดเนาะเราอาจจะพูดบ้างแล้วแต่ว่าเราอยากมาเน้นให้ท่านฟัง ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนปฏิบัติธรรมหรือว่า ภาวนากรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาวนาบ่อยๆสวดมนต์บ่อยเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว สมมุติว่าคนในบ้าน พ่อแม่พี่น้องลูกหลานอะไรก็ตามถ้าเราอยู่ในครอบครัวใหญ่เนาะหรือว่าอยู่กับสามีหรือว่าอยู่กับลูกแล้วคนคนนั้นน่ะ คนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาไม่ชอบในการปฏิบัติ มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาตั้งคำถามไปที่หลวงตาบอกว่าเนี่ยเขาเวลาเขาอ่ะชอบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ชอบฟังธรรมะหลวงตาก่อนจะนอนอะไรเงี้ย แล้วสามีเขาบอกว่าอย่าเปิดได้ไหมแบบเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบนั่น เขาไม่ชอบเขาเวียนหัวหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ย เนี่ยมันเคยมีคำถามแบบเนี้ยกับดิฉันมาเหมือนกัน ดิฉันอยากจะบอกว่า เราเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรก็ตามเราไม่จำเป็นต้องออกเสียงหรือว่าเราภาวนาอะไรก็ตามทุกขณะจิตที่ระลึกได้หรือตลอดทั้งวันเราไม่จำเป็นต้องออกเสียงก็ได้เพราะว่าถ้าคนในบ้านเราเขาไม่ชอบเพราะ ท่านบอกว่า เมื่อเขาไม่ชอบเนี่ยเมื่อเขาพูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นบาปกับตัวของคนที่พูดและทีเนี้ยเราจะเป็นบาปเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นต้นเหตุของการทำบาปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละก็เลยอยากบอกหลายๆท่านว่า ให้ระวังตัวเองแล้วก็ระวังผู้อื่นระวังตัวเองเราก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราน่ะเป็นต้นเหตุของ บาป อะไรบ้างถ้าสมมติในกรณีแบบเนี้ยเคยมีหลายคนละค่ะ มันคนเราไม่เหมือนกันเนาะต่อให้อยู่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่พี่น้องลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว เราชอบปฏิบัติแล้วเราไปปฏิบัติให้เขาเห็นเนี่ยเขาไม่ชอบเขารำคาญเขาวุ่นวายในจิตใจเวลาเขามองเห็นเนี่ยทำให้เขาเกิดทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะเราก็ได้รับส่วนบาปเหมือนกันฉะนั้นเวลาเราทำอะไรพวกเนี้ย เราไม่ต้องไปยัดเยียดให้คนอื่นเขาได้ฟังหรือว่าเขาฟังหรือว่าเขาต้องชอบตามเราฉะนั้นเราก็ภาวนาในใจสวดมนต์ในใจสวดมนต์กับ สวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระอะไรเนี่ย ทำได้แล้วก็ทำเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้ว อยากจะบอก ดิฉัน รู้สึกว่าดิฉัน เจอเคสแบบเนี้ยแล้ว คน คนหนึ่งชอบทำคนหนึ่งไม่ชอบทำแล้วแบบ แล้วคนที่ไม่ชอบทำเขาก็จะบอกต่อหน้าเลยว่าฉันไม่ชอบอย่าทำได้ไหมอย่าสวดได้ไหมอะไรเงี้ย มันเป็นบาปกับคนที่พูดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าเราเวลาเราสวดมนต์ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นได้ยินเราทำเองเราได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โลกวิญญาณที่เขามาอนุโมทนาสาธุบุญเขาก็ได้อยู่แล้วเนาะใครมาร่วมยินดีร่วมยินดีในบุญนั้นเขาก็ได้บุญจากเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้น ก็ระวังตัวเองนะคะว่าจะทำให้คนอื่นเกิดบาปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ จริงๆแล้วเวลาเราทำเนี่ยเวลาเขาพูดมาเนี่ยมันสะท้อนกลับหาเขาเร็วมากเลยนะคะ เรื่องแบบเนี้ยเรื่องการทำการพูดเกี่ยวกับแบบเนี้ย คนที่คนนึงทำกรรมฐานอยู่คนนึงสวดมนต์อยู่แล้วเขาพูดต่อหน้าเราหรือว่าเราฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่แล้วเขาพูดแบบตึ้งมาเลยเนี่ยมันก็จะดีดกลับไปหาเขาเร็วมากเลยฉะนั้นเราก็ระวังตัวเองนะ เราไม่ต้องไปบังคับให้ใครเขาชอบแบบเราเนาะบางทีเราชอบแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่ชอบแบบเราก็ได้คนเรามันหลายจิตหลายใจต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ด้วยกัน ความคิด ความนึกคิดความเข้าใจ เหตุและผลมันต่างกันบางคน อยู่ด้วยกันมาเป็น10 10 ปี20 ปีจนแก่เฒ่าด้วยกันบางทียังคิดไม่เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่ามันถ้าคนที่คิดไม่เหมือนกันแล้วอยู่กันนานขนาดนั้นนะก็จะเกิดในระหว่างทางที่อยู่ด้วยกันมามันจะเกิดความขัดแย้งตลอดมันจะเกิดความ ไม่พอใจกันตลอดแต่ก็แบบ เหมือนวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีอะไรเงี้ย3 วันดี4 วันไข้นะคะถ้าคนที่แบบ ความคิดที่แบบไม่ค่อยเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็จะเกิด เห็นหลายคนมากเลยแบบนี้แล้วก็ไม่มีความสุขในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้น ระวังตัวเองเนาะเริ่มต้นที่เราเองเนาะ มีหลายคนมากเลยที่บอกว่าคุณน้าเนี่ยพี่ปฏิบัติไปแล้วน่ะทำไมบางวันพี่ก็อารมณ์ดีบางวันพี่ก็อารมณ์ไม่ดี เกิด ความรู้สึกไม่ดีขึ้นมาโดยที่ไร้เกิดความโมโหขึ้นมาโดยไร้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าน่าแสดงว่าคุณก็ยังตามรู้อยู่ว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดีนะฉะนั้นเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยทำไมฉันอารมณ์ไม่ดีโดยไม่มีเหตุผลว่าเราก็กลับมาดูที่กายที่ใจเราว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นเมื่อรู้แล้วว่าฉันไม่มีเหตุผลในสิ่งที่กำลังโมโหอยู่เลยก็เบนกระแสซะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ เราไม่อยากบันทึกสิ่งนั้นถ้าคนคิดได้แบบเนี้ยแสดงว่าเขายังรู้นะคะว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเนี่ยคือยังเบนกระแสได้แต่ถ้ารู้ว่าโมโหโกรธโดยที่แบบไม่มีเหตุผลแต่ก็ยังจมอยู่กับสิ่งนั้นน่ะแสดงว่าเราน่ะบันทึกสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปเรียบร้อยละ อัดแพ็คเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยค่ะตามเมื่อตามรู้แล้วก็เปลี่ยนให้เร็ว พยายามเปลี่ยนให้เร็วโดยการไปภาวนาหรืออะไรก็ตามสู้กันไปในระหว่างความคิด โมโหกับสิ่งไม่ดีก็สู้กันไปคุณลองคิดสิว่าฉันจะลองทำดูว่าในเมื่อฉันอารมณ์ไม่ดีเนี่ยฉันจะลองสวดพระคาถาสู้ดูหรือภาวนาดูมันจะเกิดอารมณ์แบบไหนจะไปทางไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะคะดิฉันว่ามันเป็นการท้าทายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ท้าทายเรามากเลยเวลาเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าเราทำไปเนี่ยเราแค่สักแต่ทำหรือว่าเราทำแล้วมันลงไปที่จิตลึกๆเรามันใช้เอาไปใช้แล้วมันเกิดผลกับชีวิตเราได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเราต้อง มีการทำข้อสอบว่า <laughs> มี10ข้อเนี่ยฉันผ่านไปกี่ข้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่เราบอกว่าบารมี10เราผ่านไปกี่ข้อแล้ว ทานอาจจะแบบบางคนเนี่ยผ่านไปโลดแล้วทานเยอะมากเลยทานปัญญาสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขันติ สัจจะอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะทำข้อสอบดูว่าตัวเองผ่านไปกี่ข้อแล้ว ทำไปนะคะทำไปแล้วก็พิจารณาไปด้วยอะไรเงี้ย มีพี่คนนึงบอกว่าเนี่ย มีป้าคนนึงบอกว่าตอนที่เล่าเมื่อวานนะบอกว่าที่บอกว่าสามีไม่สบายอยู่ใน ICU อะไรเงี้ยเราก็เลยแผ่ให้ ก็ตั้งแผ่ให้เขาทุกวันไปแกเลยบอกว่าลูกแก2คนตอนนี้ก็มาเริ่มสวดพระคาถาด้วยอะไรเงี้ย อนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าเราปฏิบัติเองเนี่ยเราจะรู้ตามขั้นตอน1 2 3 4 5รู้ไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเลยเราดูแค่คนอื่นปฏิบัติเนี่ยเราจะไม่เข้าใจหรอกว่า สิ่งนั้นน่ะ ได้เกิดขึ้นจริงไหมเราจะมองภาพไม่ออกว่า พลังงานแบบนั้นแบบนี้เป็นยังไง ทำไมถึงขอแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะคะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือเมตตากับสัตว์ ทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตในโลกของเราอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยศาสตร์พระโพธิสัตว์ท่านจะเป็นแบบเนี้ยบางคนจะว่าเฮ้ยขอเหมือนได้เวอร์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว ศาสตร์พระโพธิสัตว์ท่านเป็นแบบเนี้ยให้เราสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอได้แล้วก็ เหมือนเป็นเอาจริงๆนะเหมือนเป็น กุศโลบาย <laughs> กุศโลบายให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเรื่อยๆเมื่อเรามีหลักของใจอยากได้สิ่งนี้ขอพรจากท่านดีกว่าขอให้เราได้แต่ว่าไม่ใช่แบบขอแล้วนอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะเราก็ต้อง ลูกขอสิ่งนี้เจ้าค่ะขอให้ลูกได้สิ่งนี้ลูกจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปตลอดลูกจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทุกวันทุกวันทุกวันกี่จบหรือว่าตลอดชั่วชีวิตนี้ทุกครั้งที่จิตระลึกได้ กินเดินนั่งนอนเราก็อธิษฐานไปเมื่อเราขอแบบนั้นเราจะมีความ มีใจฮึกนะคะมีใจฮึกว่าเอ้ยเราขอท่านแหละเราต้องทำได้ตามที่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้นะแล้วก็ ค่อยทำไปทำไปทำไปมันก็จะเป็นเหมือนกุศโลบายนะเมื่อได้มาแล้วเราอยากได้สิ่งใหม่แล้วก็ขออีกแล้วก็ให้เราสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติไปเรื่อยๆได้ต่อตัวเองมากเลยนะคะแล้วก็ได้ตัวเองขอตัวเองได้อันดับแรกแล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็แผ่ สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้กับทุกสรรพสิ่งในโลกของเราไป ตัวเองได้ตัวเองก็ต้องรู้จักแผ่รู้จัก ได้แผ่ได้แผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อได้มาแล้วเนี่ยต้องแบ่งปันคนอื่นด้วยคนอื่นก็คือสิ่งรอบข้างเราละค่ะโลกวิญญาณโลกสัตว์โลกมนุษย์อะไรเงี้ยแผ่ให้เข้าไปเนาะ จะเอาอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะว่าท่านหลวงตาบอกว่าถ้าขอแล้วจะเอาอย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยให้คนอื่นเลยท่านจะช่วยไหมล่ะในเมื่อเราไม่เคยมีประโยชน์ต่อคนอื่นเลยอยากได้แต่ ตัวเองอยากได้แต่ตัวเองไม่ยอมให้คนอื่นเงี้ยไม่มีประโยชน์ ต่อคนอื่น เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ดิฉันไม่ค่อยขออะไรเท่าไหร่นะคะดิฉันจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง เคสเนี้ยเคสแม่ตัวเองเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกกังวลใจมาก รู้กังวลใจมากก็เลยขอ แม่ดิฉันเนี่ย ไปงานงานหนึ่ง และทีเนี้ย เขา งานตามบ้านนอกนะคะงานของคนเสียนะคะเขาจะจุด ลูกประทัดใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ลูกประทัดมันคล้ายๆระเบิดปิงปองอะค่ะดิฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ที่มันเป็นลูกกลมๆนะเขาบอกว่ามันเป็นลูกกลมๆกลมๆเล็กๆนะคะ แล้วทีเนี้ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยก่อนออกจากบ้านของคนตายเนี่ยจริงๆแม่ดิฉันจะไม่ค่อยไปงานคนตายจะให้ส่วนมากจะให้พ่อไปเนาะ มันเป็นช่วงวิบากกรรมอย่างว่าเลยค่ะ ที่ต้องเจอ ทีเนี้ย ตอนนั้นเขาจะเคลื่อนออกไปแล้วทีเนี้ยแม่ก็เลยจะมาใส่รองเท้าแล้วทีเนี้ยไอ้คนที่โยนนะคะโยนลูกกลมๆน่ะโยนขึ้นไปแล้วทีเนี้ยมันมาโยนได้ยังไงตกมาขาแม่ดิฉันตุ่ม แล้วเนื้อเนี่ยกระจายเลือดไหลพุ่งเลยแล้วทีเนี้ย เขาไม่ยอมมาขอโทษเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ยอมมาขอโทษแล้วแม่เราก็แก่แล้วนะจะ70แล้วเราก็รู้สึกแบบเสียใจมากเลยเขาก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ แม่ก็เลยบอกว่าคนบ้านนอกเขาจะมีการผูกแขนนะถ้าสมมุติว่าขวัญเสียอะไรแบบเนี้ยโดยที่แม่เราไม่ได้ทำความผิดนะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเขาต้องมาขอโทษมาขอขมามาผูกข้อมืออะไรเงี้ย จริงๆเราน่ะไม่ได้อยากได้เงินเขาหรอกเงินแค่แบบไม่กี่ร้อยหรือว่าไม่กี่พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆน่ะ เราแค่อยากให้เขามาขอขมาลาโทษ เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่เมื่อเขาทำเหมือนแบบ ไม่สนใจอ่ะเหมือนก็มันเป็นอุบัติเหตุนะทำไมจะทำอะไรอย่างเงี้ย พี่ชายโกรธมากเลย ตอนแรกนะแม่บอกว่ามาขอขมาลาโทษสิผูกข้อไม้ข้อมือกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพี่ชายเขาไม่มาเขาไม่สนใจจนงานเขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่มาเลยเนี่ย จนแม่บอกว่าถ้าไม่มาน่ะลูกชายก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยให้เขามาขอขมาลาโทษกันนะจะได้จบๆเพราะว่าเราเป็นชาวบ้านเราก็ไม่อยากมีปัญหาเนาะอยู่ด้วยกันในสังคมชาวบ้านอะไรเงี้ย ฝั่งเขาก็บอกว่าแต่แม่ผิดแม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเราก็บอกว่าเราจะผิดได้ไงเราไม่ได้ทำอะไร มันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแต่เราอยากได้ความจริงใจจากเขาจากเจ้าของงานด้วยจากคนที่โยนด้วยคนที่โยนเนี่ยไม่ใช่คนที่โยนเนี่ยคือคนอีกหมู่บ้านนึงแต่มาช่วยงานศพของบ้านเนี่ยแต่เขาสนิทกันไงคะ และทีเนี้ยวันที่เขามาเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่คือไม่ได้บอกว่าอุ้ยยายขอโทษเด้อ มันเป็นอุบัติเหตุได้ยายขอโทษหลายๆลูกหลานไม่ได้ตั้งใจอย่างก็ว่าไปเนาะแต่เนี่ยอยากได้เท่าไหร่อยากได้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยแม่บอกว่าไม่ได้อยากได้เงินได้ทองขนาดนั้นก็มาผูกข้อไม้ข้อมือสิอะไรอย่างเงี้ยยายก็แบบเจ็บไปแล้วแม่น่ะต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วทีเนี้ย ช่วงวันแรกที่มันเดินโดนระเบิดเนี่ยที่แกโดนระเบิดเขาก็พาแกไปแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นผงกำมะถันใช่ไหมคะมันล้างออกไม่หมดเพราะว่าเขาล้างไม่สะอาดวันแรกอ่ะ แกก็ต้องไปล้างขี่มอเตอร์ไซค์ไปล้างนะบางทีก็พาน้องสาวพาขับ รถเขาไปเขามีรถปิกอัพเนาะ คือแม่เนี่ยไม่มีคนอยู่ด้วยแต่มีพี่ชายเนี่ยอยู่สกลอยู่ใกล้กันพี่ชายก็เลยว่า วันที่เขามาเขาก็พูดไม่ดีแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอคุยกับลูกชายก่อนลูกชายกำลังขับรถมาเนี่ย เขาก็ไม่รอเนาะเขาก็บอกว่าแบบเนี้ยเขาก็แบบเหมือนแบบมาทำแบบใหญ่ใส่เราอ่ะบอก อยากได้เท่าไหร่อยากได้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วทีนี้แม่ก็บอกไม่ได้อยากเงินได้ทองขนาดนั้นก็เดี๋ยวรอลูกชายก่อนลูกชายก็มาเขาบอกว่าจะเอามาอ้างทำไมลูกชายอยู่ไหนแม่บอกว่ากำลังขับรถมาจากสกล เขาก็รีบพากันกลับบ้านเลยแล้วทีนี้พี่ชายโกรธมากเลยเมื่อตกลงกันไม่ได้ ตอนนั้นก็มีญาตินั่งอยู่ที่บ้านอยู่ไม่กี่คนน่ะ พี่ชายเลยบอกว่าแม่งั้นน่ะไม่เป็นไรถ้าเขาไม่คุยกับเราดีๆผมจะฟ้องนะ พี่ชายเนี่ยเขาเป็นทนายไงคะเขาก็แบบ คือเหมือนเขาให้โอกาสแล้วว่าทำไม คนเฒ่าคนแก่น่ะแล้วแม่เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแล้วทำไมเขาไม่ขอขมาลาโทษอะไรเงี้ยแกก็เลยฟ้องเนี่ยไปขึ้นศาลเนี่ยก็เที่ยวไปที่ศาลบึงกาฬนะคะ แม่ก็จะไปกับพี่ชายตลอดแล้วทีเนี้ยคนเราแก่แล้วเนาะแก่แล้วแล้วเนี้ยแกก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวนะแกบอกว่าแบบถึงลูกชายจะเป็นทนาย เป็นคนฟ้องเองก็จริงไม่ได้เสียเงินค่าทนายเองก็จริงแต่ว่าเราไม่อยากมีเรื่องมีราวเราอยากอยู่ในสังคมแบบปกติสุขอะไรเงี้ย ชาวบ้านเขาก็ดึงดันบ้านเขาก็ดึงดันมากเลยเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ให้หรอกเงินนะฟ้องไปเถอะยังไงก็ไม่ให้ดิฉันนะกลุ้มใจมากเลย ดิฉันก็เลยขอปู่ว่าปู่คะ ลูกขอให้เหตุการณ์เนี้ยที่เขาฟ้องกันเนี่ยออกมาด้วยดีด้วยเถอะค่ะ แม่ไปศาลครั้งแรกก็แบบไปสู้กันอะไรอย่างเงี้ยไปคุยกันอะไรเงี้ย ศาลก็ไกล่เกลี่ยเงี้ยเขาก็เกลี่ยแล้วทีเนี้ยฝ่ายนั้นไม่ยอมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เรียกไปแบบ โอเวอร์อยู่เพราะว่าเราอยากสั่งสอนเขาอะไรเงี้ยให้เขารู้ว่า เนี่ย สิ่งที่คุณทำน่ะมันผิดนะอะไรเงี้ยและทีเนี้ยแม่ผมน่ะเป็นคนแก่แล้วต้องไปล้างแผลทุกวันทุกวันเป็นเดือนที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคุณน่ะไม่ได้สนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยไงคะ สรุปแล้วมวลรวมแล้วจนนัดสุดท้าย เขาก็วิ่งไปหาทนายเขาแหละแต่เขาไม่จ้างทนายเขาบอกว่าเขาจะสู้เองอะไรเงี้ยค่ะ สรุปมวลรวมแล้วเขาคงไปถามที่นั่นที่นี่มาเขาก็เลย ต้องไปจ่ายเงินที่ศาลไปวางเงินที่ศาลเพราะว่าเขาคงไปปรึกษาแล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาสู้ต่อเนี่ย คือเรามีหลักฐานอะไรครบหมดเลยนะคะคือเราเป็นฝ่ายเจ็บมันเนาะเราเป็นฝ่ายเจ็บ เขาก็เลยคงคิดรู้แล้วว่าเขาคงสู้ต่อไม่ไหวถ้าสมมติว่าเขาไม่วางเงินที่ศาลตามที่ไกล่เกลี่ยกันมาหรือตามที่เราเรียกไปแล้วเนี่ยศาลพิพากษามาแล้วว่าจำนวนเท่านี้คุณต้องจ่ายเขาชดเชยค่านั่นค่านี่ค่านั่นค่านี่อะไรเงี้ยค่ะ ศาลพิพากษามาแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยคงไปถามทนายแล้วว่าถ้าเขาไม่จ่ายจำนวนเนี้ยเราก็จะฟ้อง ยึดทรัพย์ ในสิ่งที่เขามีอะไรเงี้ยค่ะ แม่น่ะ ครั้งสุดท้ายที่แม่ไปศาลนะแม่รู้สึกกลัวมากเลยแกบอกกลัวแบบกลัวจนแบบสั่นน่ะ ทำไมถึงกลัวเพราะว่าเราไม่อยากเป็นเรื่องเป็นความเราแก่แล้วเราอยากอยู่ในหมู่บ้านอย่างดีอะไรเงี้ย พี่ชายบอกว่าจริงๆเราไม่ได้อยากได้เงินเขาหรอกแม่แต่เราอ่ะจะสั่งสอนเขาเพราะว่าเขาคิดว่าเราน่ะไม่มี power เขาคิดว่าเราอ่ะ ทำไปเหอะถ้าแบบ คือชาวบ้านนะคะเขาไม่ค่อยรู้เขาบอกว่าถ้าไม่มีลายเซ็นจากผู้ใหญ่บ้านน่ะต่อให้ไปฟ้องที่ไหนก็คุณก็ไม่สามารถไปฟ้องได้หรอกอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ชาวบ้านเขาแบบเขาไม่รู้อ่ะเนาะ และทีเนี้ยสรุปแล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาเงินไปวางที่ศาล ในจำนวนที่ศาลท่านพิพากษามาอะไรเงี้ยเขา นัดก่อนที่จะนัดไปวางเงินเนี่ยเขาไม่ไปศาลเขาแบบเหมือนยอมความแล้วถัดมานัดถัดมาเขาก็เลยเงินไปวางที่ศาลศาลก็เลย เขียนจดหมายส่งจดหมายมาบอกทางบ้านแม่ว่าเนี่ย คนเนี้ยเอาเงินมาคู่กรณีเอาเงินมาวางที่ศาลแล้วนะให้คุณ เข้ามารับเช็คจากศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบดิฉันอะทุกข์ใจมากดิฉันก็เลยขอปู่ว่าปู่คะเนี่ยลูกขอให้เหตุการณ์นี้มันจบลงภายในเร็ววันและจบลงภายได้ ด้วยดีเนี่ย คือเราเป็นฝ่าย ถูกอะนะเราเป็นฝ่ายถูกเราไม่ใช่ฝ่ายผิดมันต้องจบลงที่ด้วยดี ในตามที่ศาลท่านพระพิพากษามา กับฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมันจบลงเนี่ยแม่รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกมากเลยแม่ และทีเนี้ยญาติแกเนี่ยก็แบบเหมือน ไม่ค่อย จะมาเข้าข้างแกเท่าไหร่เหมือนแบบยอมสิยอมสิยอมสิแม่บอกก็ยอมไปแล้วก็ให้เขามาผูกข้อไม้ข้อมือแต่เขาไม่ยอมเองเขาบอกเขาไม่ผิดเขาไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ดิฉันเห็นชัดมากเลยในการขอปู่นะเพราะว่าดิฉันทุกข์ใจดิฉันบอกว่า ลูกขอให้ปู่จงโปรดเมตตาครอบครัวลูกด้วยเถิดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า ลูกทุกข์ใจกับเหตุการณ์นี้มากเลยขอให้ทุกอย่างจบภายในเร็ววันจบด้วยดีอะไรเงี้ยมันก็ออกมาดีแบบที่เราคิด เพราะว่าดิฉันบอกว่าถ้าเหตุการณ์นี้จบออกมาด้วยดีลูกจะทำงาน ถวายปู่ไปตลอดชีวิตทั้งแบบทั้งช่วยทั้งสามแดนไตรโลกธาตุคือนี่แหละค่ะคือเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญแล้วก็ ออกมาพูดเป็นธรรมทานเนี่ยค่ะแบบนี้แหละ ที่มาเล่าให้ท่านฟังนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ย เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบเห็นชัดแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่เราขอในสิ่งที่เราแบบอยาก ขอปู่มีหลักของใจอะไรเงี้ยดิฉันบอกให้แม่ดิฉันนะสวดนะตอนที่เขามีปัญหานะบอกแม่คะแม่เนี่ยตั้งปู่ไว้นะว่าขอให้เรื่องนี้เกิดจบออกไปด้วยดีขอให้แม่ตั้งสวดว่าแม่จะสวด คืนวันหนึ่งเนี่ยก่อนนอนเนี่ยกี่จบก็ว่าไปแล้วก็สวดไปกี่อาทิตย์อะไรเงี้ย เนี่ยเราบอกแม่เราก็เลยอยากให้หลายๆท่านเอาไปลองตั้งดูนะคะสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรอยู่ เรามีปัญหาทุกข์ใจทุกข์ใจมากๆเลยทุกข์ใจแบบ ไม่รู้จะหาทางพึ่งยังไงเราก็มองภาพท่านแล้วก็ขอท่านแล้วก็ตั้งว่าลูกจะสวดกี่จบ กี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบดิฉันเจอมากับครอบครัวตัวเรานะเราก็เลยเชื่อมากขึ้นเชื่อมากขึ้นเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะบอกให้แม่ตัวเองเนี่ย ก่อนจะไปนั่นมานี่ให้ครอบวิมานตัวเองแล้วก็น้อมบารมีปู่ท่านไปกับเราอะไรเงี้ยน้อมท่านไปกับเราตลอดเวลา เนี่ยค่ะอยากให้หลายๆท่านเอาไปลองทำดูเนาะเพราะว่าหลวงตาบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสุดขั้วค่ะมันเป็นสุดโต่งสุด เรามองเห็นได้ด้วยตาเราเลยสัมผัสได้ด้วยกายใจเราเลย ดีก็ดีสุดโต่งเลวก็เลวสุดโต่งคุณเห็นไหมทุกวันเนี้ยท่านบอกว่าศาสนาเนี่ยในทั่วทุกโลก โลกเราหมดเลยนะไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธนะไม่สามารถช่วยมนุษย์ได้เต็มที่เพราะมนุษย์ติดรักโลภโกรธหลง แค่ต่างลัทธิเมืองนอกนะคะเมืองไทยก็โอเคอยู่แค่ต่างลัทธิเขาก็สู้กันแล้ว เป็นแบบนั้นจริงๆที่ถ้าเราอ่านข่าวเราเห็นข่าวเราดูข่าวนะแค่ต่างลัทธิก็สู้กันแล้วคือความคิดไม่ลงรอยกันเหมือนมนุษย์ในยุคนี้เห็นชัดดีก็ดี เลวก็เลวคือแยกกันออกเลยมันก็เลยเป็นยุคที่ดีในการที่เราจะมา ปฏิบัติภาวนาปฏิบัติ บุญกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตามรู้แล้วเนี่ยเราตามรู้เราเห็นและเราใช้ปัญญาพิจารณาแล้วเนี่ย เราจะหมั่นทำมากเลยเพราะเราจะ